สะดุ้งนี่โอ้ยโอ้ยสองตัวตัวนี้ปาด โอ้ โอ้ยสองตัวครับ
โอ้โหแพ้เอามัน
กระโหใหญ่พี่น้องกระโหใหญ่ เอ้ย กระโหใหญ่กระโหใหญ่
โอ้โหใหญ่เอาได้บ่
กระโหใหญ่จะได้บ่ แนวตักกันหน่อยๆมันเป็นเด้ปลาตัวใหญ่ๆ
โอ้ยไปงั้นเนี่ยตักหน่อยเต้นน้องหลล้นแล้วเขาจะหอดมาไว้
เออ เบิ่งแล้วใจเย็นนะซ่อมเอาปลาปลาตัวนี้ทำเด้ ได้บ่ได้ได้บ่ได้
หนีไปทางไหนเนี่ยเนาะคนหลาย
เออเอาเออเออ เอาเรียบร้อยโอ้แนวตักใหม่เข้าปั๊บเรียบร้อยเลยครับ
เนี่ยเจ้านี่คนนี้ไปหลาย
มันมันครับมันมัน
หมานหมานผู้เดียวมา
อุ้ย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  บักใหญ่อีกแล้วบักใหญ่อีกแล้วโอ้กระโหอีกที เราเป็นสะดุ้ง แพร่ลอย อุ้ย กระโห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 อุ้ย ตัวสำนีแห้งขนาดเลย ตัวที่สองนะ โอ้สะดุ้งนั่นครับ คุณนะเบ้ยเป็นปุ่มครับพี่น้องคุณคุณคุณนะ ปาด <laughs> พอได้คักเถียเออ คุณนะโอ้ยตอนนี้เอาตักจังสี่เลยจังสะใจเอ้ย เอาเบิ่งกระโหต่อพี่น้อง แนวตักน้อยๆนี่แหละ ยังแรงอยู่ครับยังแรงอยู่ ยังแรงครับยังแรงอยู่ นอนปังงางเอา
เบิ่งเบิ่งตัวนี้ขาวมากๆนี่
เออตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
ขายปลาขาย
<laughs> ป่านมา มาดึงมาดึงมาดึงมาครับ มาดึงมา เว้นตัวใหญ่ก็บ่หันว่าตัวนี้ไหม เอา เอาเอา หัวท่านมา โอ้เสียที่แต่ได้กลมนี่ละที่ดีปวดเอว <laughs> รุ่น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 ต่อไป รุ่นรุ่นรุ่น
ให้รถไฟอีกป่า
เออเอาทั้งพุ่นโดนแล้วพุ่น โอ้สะดุ้งนั่นครับถือปลานิ่น ปลานิ่นโลละเออ สี่โลร้อยด้วย <laughs> โดด เออเป็นปุ่มมือเขาเราพี่น้องปลานิ่น เป็นปุ่มมือเขาครับเอาเอาเบิ่งกัน อันนี้ยกสองเทียได้เป็นนี่เป็นปุ่มคนนะเออ ก็โหใหญ่ว่าท่านได้อยู่ เออ ตักทีเดียวว่าเบิดได้หลายหลาย
สองคน
ก็โหก็โหว่าท่านได้อยู่ เอา
คือน้ำเหล้า
โอ้ย เรียบร้อยโอ้สวดสิได้ปวดเอว <laughs> ปวดเอวแท่น เนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาพี่น้อง ตัวที่สามครับ กระโหตัวที่สามของเราครับ คือหมานแท้สะดุ้งนี่โอ้ยโอ้ยสองตัวตัวนี้ปาด โอ้ โอ้ยสองตัวครับโอ้แสดงแสดงว่าสะดุ้งดีครับ สะดุ้งดีสะดุ้งดีว่าขาด สุดยอดครับโอ้ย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  เอ้ย เฮ้ยออกแล้วตี โอ้ ออกตัวหนึ่งไหม มันสู่แห้งมาเลยเอาเหี้ยเหี้ย หวานหวานหวานเหี้ยเหี้ย โอ้แห้งมันแห้ง โอ้ว่าจะได้ตัวนี้ครับสี่หาตัวครับเลยได้เบิ้งตัวนี้กันอาจจะเป็นตัวที่สามจะได้บ่ โอ้ยแต่ว่าส่วนสีเอาได้ได้พี่น้องแนวตักขึ้นหน่อยเถอะเนาะแนวตัก <laughs> เอาตัวเอาตัวน้อยกันครับเอาตัวน้อยกัน <laughs> ตัวใหญ่มันมียังยังแห้งอยู่ตัวใหญ่มันยังแห้งอยู่ เอาตัวน้อยก่อน เออตัวไหนมันยังแห้งอยู่ปล่อยมันเลียนไป ป้าหมานครับหมานหมาน อ่านมันหันหัวมาแล้วมันหันหัวมาแล้ว <laughs> มันหันหัวมาแล้ว โอ้เป็นเต่ายากอยู่เนาะ เป็นเต่ายากลำบากครับ มันเป็นไอ้แบบว่า กระเดื่องแบบกระเดื่องทุ่นร้อยแม่พี่น้องมันก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ เอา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 มามาหัวมาหัวมา หัวมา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 มันยังแห้งอยู่ยังแห้งอยู่ หัวมาหัวมาหัวมา หัวมาหัวมา เอาเอาเอา โอ้ยลุ่นน้ำโอ้เสียดายตัวมันออก เอา ลุ่นน้ำลุ่นน้ำ หัวมาหัวมาหัวมา เมื่อกี้ว่าที่ย่างหนีเลย <laughs> เกือบมันไปเห็นช็อตเด็ดอุ้ยยังแห้งอยู่พี่น้องเอาเอารุ่นต่อไป รุ่นต่อไปครับ โอ้รุ่น อืม อ่าสะดุ้งกระเดื่องฟังเนี่ยมันคือคือหมานแท้ คุ้มค่าแล้วนะ เออ คุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้ว ได้อยู่หรอกครับได้อยู่หรอกมันกำลังเมื่อยนะกำลังเมื่อย ได้อยู่หรอกกำลังเมื่อย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว หายใจงาบๆแล้ว มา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  เฮ้ย ทั้งพี่ห้องแล้วเพื่อนเป็นไหนล่ะ ได้ ได้แล้วได้แล้วเออตั้งหุ่นเขาแล้วเอาเบิ้งให้กัน เอาเขาเอาเขาเออ เออ เอามันไหนกันหน่อยมันไหนกันตัวนี้ โอ้ยังแห้งอยู่ ไปซ้ำพะนะวะ <laughs> โอ้ยเลยบ่ได้ซ้ำ
เอา ยึดเส้นเอาไว้ซะ เออเก็บใส่ถุง เอาเก็บเส้นวานมันค่อยเก็บทอดมันค่อยสุกง่าย
เอา เอาเอา
เออเก็บเส้นหนึ่งวานมันค่อยทอด
โอ้หลุ่นน้ำเหล้าครับพี่น้อง <laughs> หลุ่นน้ำเหล้า เอา เข่าหัว โอ้ว่าท่านเขาโอ้ มันยังแห้งอยู่ตัวนี้ว่ามันเบิดแห้งแล้ว <laughs> ป่านมาฟังนี่บ่ป่า <laughs>